เอาละสิครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวยืนยันข่าวดีสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราแล้วนะครับการันตี1ใน3ในการได้สิทธิ์ไปชิงแชมป์เอเชียสาวไทยสะเทือนจีนเกิดอะไรขึ้นพร้อมบทวิเคราะห์ภารกิจสำคัญต่อจากนี้มีอะไรน่าจับตามองมาขยี้กันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เอาละสิครับคุณผู้ชมครับอัปเดตวอลเลย์บอลยังอยู่นะยังอยู่สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับแม้ว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 จะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกว่าภารกิจของสาวไทยมีต่อเนื่องตลอดได้ติดตามแน่นอนนะครับแล้วก็ติดตามเราสองคนเนี่ยคุณนิกกับผมเนี่ยจะมีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวงการให้ได้ติดตามแน่นอนครับคราวนี้ต้องกลับวกมาที่ทีมสาวไทยของเราสวัสดีคุณนิกธีทวัฒน์ครับ
สวัสดีครับพี่แชมป์ครับท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องบอกว่าช่วงที่เขาชิงแชมป์โลกกันรอบ 8 รอบรอง รอบชิงนะครับสาวไทยของเราก็
อืม
เริ่มที่จะเฟดหลายคนก็เตรียมเก็บกระเป๋าเดินทางไปเล่นอาชีพแล้วถูกไหม
ใช่ครับแล้วก็ที่เดินทางไปถึงที่ต้นสังกัดแล้วก็มีนะครับแล้วก็กำลังจะทยอยเดินตามไปก็มีนะฮะแล้วก็คนที่อาจจะยังไม่ได้ไปก็ไปทำกิจกรรมหน้าสนามกับทางสมาคมแล้วก็ตามสปอนเซอร์ของตัวเองต่างๆอย่างหลายคนก็ไป ทำกิจกรรมให้กับมิซูโน่ไอมาเน่หรือว่าใครที่ไม่ได้มีต้นสังกัดก็ไปอยู่ในบูธของสมาคมแจกลายเซ็นพบปะแฟนๆประมาณนี้ครับ
ครับ ใช่แต่ว่าตอนเนี้ย
ล่าสุดก็เห็นโมเมถึงแล้วโมเมถึงแล้วที่เกาหลีใต้
โมเมไปเกาหลีแล้วใช่เกาหลีเขาเริ่มเก็บตัวแล้ว
นะครับ ครับ
ซึ่งภารกิจของเราจริงๆอ่ะมันยังไม่หมดมันจะเหลือซีเกม
ครับผม อืม
ในช่วงปลายปีนี้ที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพแต่ว่าซีเกมเนี่ยเดี๋ยวจะมาคุยเจาะลึกกันยาวๆแต่ว่าจะให้เห็นภาพรวมก่อนว่าจริงๆอ่ะ
อ่าฮะ
โอ้โหหลังจบศึกชิงแชมป์โลกเนี่ยสาวไทยของเรานะการันตีนะปัจจุบันนะเอาในลำดับของการจัดเรียงของเอเชียกันก่อนเนาะ เพราะว่าลำดับโลกเนี่ยก็เราอันดับ18อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คืออันดับโลกณปัจจุบันเนี่ยมันจะมีผลกับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในปี 2026 ที่กำลังจะถึงนี้ด้วยซึ่ง
ครับ
ล่าสุดเนี่ยยืนยันการันตีแล้วว่าจะไปจัดการแข่งขันที่ประเทศจีน นะครับแล้วก็เป็นรายการที่โคตรของโคตรสำคัญ ปีหน้านี่นะรายการนี้สำคัญมากนะครับชิงแชมป์เอเชียซึ่งการันตีแบบนี้นะครับว่าอันดับในเอเชียเบอร์1ผมเหลือเชื่อนะคุณนิกคุณผู้ชม
ครับ ครับ
เป็นญี่ปุ่นนะ เบอร์1เอเชียตอนนี้นะ เบอร์ 2 ก็คือ
ไม่เหลือเชื่อ ครับไม่เหลือเชื่อครับ
ไม่เหลือเชื่อนะไม่เหลือเชื่อนะ
มันจะไม่เหลือเชื่อได้ไงพี่แชมป์ในเมื่อญี่ปุ่นเข้ารอบ จบที่4 VNL จบที่4ชิงแชมป์โลกในขณะที่จีนตกรอบ8 VNL ตกรอบ 16ชิงแชมป์โลกนะครับ
ใช่ เออดูจีนอิทธิพลลดไปเยอะนะ 2-3 ปีหลังอะผมรู้สึกได้เลยว่าเขาเหมือนแบบดันเด็กใหม่ขึ้นมาป่ะเกี่ยวไหม
ก็ คือจริงๆก็ชัดเจนปีนี้แหละนะครับอย่างปีที่แล้วก็ถือว่ายังพอก้อมแก้มได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไปไหนไกลสักเท่าไหร่นะแต่ปีนี้ก็คือ
อืม
ก็ปีนี้จริงๆก็พอเอาตัวรอดได้แต่ว่ามันไม่ได้ไปไหนไกลแล้วปีนี้มันไปแผลมันใหญ่ชัดเจนก็คือในวันที่เขาแพ้ฝรั่งเศสในรอบ16ทีมของชิงแชมป์โลกเนี่ยก็เลยดูเหมือนว่ามันดาวลงมาเยอะซึ่งอย่างน้อยๆอ่ะถ้าไปถึงรอบ8อ่ะนะครับมันก็ยังถือว่าไม่ได้ดูแย่อะไรสักเท่าไหร่นักเนื่องด้วยอาจจะยังไม่ต้องไปมองถึงกระบวนการสร้างทีมก็ได้แต่ว่ามันก็มองว่าถ้าอย่างน้อยๆเข้าไปจนถึงรอบ8เนี่ยเขาไปเจอบราซิล
เออ ครับ
ในชิงแชมป์โลกเนี่ยมันก็เป็นคู่แข่งที่แพ้ชนะกันได้นะครับอย่างใน VNL เองเนี่ยเขาก็ตกรอบ8ด้วยการแพ้โปแลนด์มันก็ถือว่าแพ้ชนะกันได้แต่ในอดีตอ่ะไม่ว่าจะโปแลนด์หรือบราซิลหรือใครก็ตามอ่ะเขาไฟเขาวัดได้หมดแต่กลายว่าตอนนี้พอจีนมาเจอกับทีมในกลุ่ม
อ่า อืม
tier 1ด้วยกันเนี่ยจีนจะดูเหมือนว่าเป็นรองชาติอื่นค่อนข้างเยอะ ก็อย่างที่บอกไปด้วยกระบวนการ
ครับ
ล้างทีมอย่าเรียกสร้างเลยเรียกล้างเลยนะครับทั้งล้างทั้งสร้างแหละนะฮะแล้วก็
อืม
มีการผลักดันนักกีฬาในรุ่น U21 ขึ้นมาเกินครึ่งทีมคือมองการไกลนะคือ
อืมอืม
อยู่ที่ทางแนวคิดแล้วก็นโยบายของทางสมาคมรวมถึงโค้ชแหละว่าเขาตกลงกันยังไงเขาอาจจะมองว่าชุดของจูถิง ชุดของ หยวนซินเย่มันจริงๆถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้อีกหลายปีแหละครับแต่ว่า
ครับ
เขาก็อาจจะอยากหาแนวทางใหม่ๆแล้วก็
ครับคุณนิกครับ
มองไปไกลกว่านั้น
อืม
ครับผม ก็เลยเป็นว่ามันก็อยู่ในสภาพนี้แหละคือแฟนจีนกับแฟนสหรัฐอ่ะต้องอดทนในช่วงปี2ปีนี้หรือ
อืม
2-3 ปีก่อนเวียนก่อนสหรัฐก่อนโอลิมปิกอ่ะจีนสหรัฐแม้กระทั่งบราซิลเองก็ตามจริงๆบราซิลอ่ะก็หายไปเยอะแต่เพียงแค่ว่าตัว
ใช่ คือ
main เขายังอยู่ก็คือกาบี้กับโรซามาเรีย แต่จริงๆอ่ะถ้ามองไปให้ลึกอ่ะบราซิลหายเยอะนะครับบอลสั้นหายไป2คน
ครับ
มือเซตจบรายการนี้มาคิสเลิกอีก ตัวลิเบโรนีเยเม่ก็หายไป แอนนาคริสติน่าก็เจ็บจริงๆทุกชาติอ่ะมันก็มีกระบวนการของมันนะครับ
อืม ครับก็ยืนยันว่าญี่ปุ่นเบอร์1เอเชียเบอร์2คือจีนเบอร์3ไทยเบอร์4 เวียดนามเบอร์5คาซัคเบอร์6ไต้หวันโอ้โหกว่าจะเจอเกาหลีหล่นมาอยู่
อืม ครับ ครับ อ่า ฮะ
top 7 อ่ะ
เกาหลีผม เกาหลีผมอยู่ท็อป7เลยเหรอ
เออ น่ากลัวว่ะตกใจไหมตกใจไหม
ก็จริงๆมัน คือถามว่าตกใจไหมมันไม่น่าตกใจหรอกนะเพราะว่าเราเห็นเกาหลีอยู่ใน ผลงานที่มัน อยู่ในวังวนที่ย่ำแย่มามัน3 ปีแล้วอ่ะพี่แชมป์นะฮะ มันไม่ได้ย่ำแย่เฉพาะในรายการระดับ FIVB อ่ะในรายการระดับ AVC ก็ไปไหนได้ไม่ไกลเลยอ่ะรอบรองยังแทบไม่เห็นเลยอ่ะนะฮะหรือแม้แต่กระทั่ง มหกรรมกีฬาอย่างเอเชียนเกม 2023 เนี่ยก็มาไม่ถึงรอบ 4 นะฮะก็เลยมันก็เลยดูไม่น่าแปลกใจแต่เพียงแค่ว่า ไอ้ความที่มันดูแล้วมันค่อนข้างที่จะน่าใจหายคือคุณมีลีกที่แข็งแกร่งเป็นเบอร์1เบอร์2ของเอเชียนะฮะแต่ว่าทีมชาติของคุณกำลังเขาเรียกว่า
ครับ สารวันเตี้ยลง
จมลงไปเรื่อยๆนะครับมันก็
พูดถึงเกาหลีวันนี้เปลี่ยนโค้ชเลยนะเขาปลดโค้ช
โมลาเอ
โมเรสออกนะ
สออก นะครับ
ใช่ใช่
ก็ใครมาก็เหมือนว่า ในช่วงถ้า3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเอาโปรไฟล์มาทิ้งหมดนะครับมันเข็นขึ้นมายากเนื่องด้วย มันสร้างไม่ทันอ่ะเนื่องด้วยทีมมันซุดตรงที่
อืม อืม
คิมยอนคยอง and the gang อ่ะ 4-5 คนน่ะมันไปทีเดียวอะครับมันไม่เหลือเลย
ครับ
นะฮะแล้วยิ่งไปกว่านั้นคือ2แฝดดายองกับแจยองก็ดันมามีปัญหา
ครับ
มันเท่ากับว่ามันหายไปหมดเลยอะชุดตัวจริงอ่ะพี่แชมป์นะฮะ
อืม อืมอืมใช่
แต่ว่าก็ต้องถือว่ากระบวนการของเขาในการสร้างมันก็ เหมือนขาดอะไรไปบางอย่างแหละเพราะว่านักกีฬากลุ่มนี้เนี่ยที่มันผลงานไม่ดีเนี่ยจริงๆมันก็มีเกมให้เล่นในระดับโลกมามันก็มากกว่า1หรือ2ปีแล้วมันก็ยังไม่สามารถที่จะ กระโดดขึ้นมาได้แต่โอเคปีนี้มันดูดีขึ้นมาเล็กน้อยดูดีขึ้นมาใน VNL นะดีกว่า2ฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะแต่มันก็ยังไม่ดีพอที่จะเอาตัวรอดได้แล้วก็ ต้องดูว่าหลังจากนี้ ผมว่า สมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้อะน่าจะเครียดกว่าสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยอีกในการที่จะผลักดันแล้วก็พาทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยกลับมายืนอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นคืออะไรบ้างคือในรายการระดับเอเชียคุณต้อง1ใน4อ่ะเนาะ
อืม
นะครับในมหกรรมเอเชียนเกมอย่างแย่คุณก็ต้อง คือมองเหรียญอาจจะยังไม่ได้ด้วยมั้งตอนนี้ก็เด็กก็ต้อง1ใน4นะครับแล้วก็ต้องพาตัวเองกลับไปในรายการ
ครับ
VNL หรือรายการชิงแชมป์โลกที่มัน2ปีมีครั้งให้ได้อ่ะ คือปีนี้ก็คงจะมันก็มีอะไรแย่ไปกว่านี้ในการไม่ได้เข้าแข่งขันชิงแชมป์โลกอ่ะแล้วกลายเป็นเวียดนามได้มา
ครับ อืมใช่ใช่คือที่ผมไล่เรียงเรื่อง ranking เอเชียเนี่ยเพื่อจะได้เห็นภาพเพราะว่ามันก็มีข่าวดีสำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรา
ครับ
เพราะว่าในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียตอนนี้ยังได้ทีมเข้าร่วมไม่ครบเพราะว่าเขาจะมา
อืม
ใช้ในเรื่องของกรณีอันดับโลกในการเข้ารอบเนี่ยในวันที่1มกราคมปี2026แต่เล่าแบบนี้ว่าไทยเนี่ยเป็น1ใน3ทีมที่เข้าไปเล่นรอบสุดท้ายนะคุณนิกคุณผู้ชม
ฮะ
เพราะว่าไทยจีนอีกหนึ่งชาติเซอร์ไพรส์นะนี่นะเวียดนาม
อืม อือฮึ
เป็นการันตี3ชาติที่เข้าเล่นรอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติ จีนเนี่ยได้รับสิทธิ์ในฐานะเจ้าภาพนะครับ
ครับ
ก็เข้าเล่นปกติอยู่แล้ว ส่วนเวียดนามเนี่ยนะครับได้เข้าเล่นในฐานะแชมป์
อือฮึ
AVC Nation Cup ล่าสุดเนี่ยแหละ
อืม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 
เวียดนามนี่ถือว่าดวงแข็งนะไม่โดนสาวกรณีตู้เย็นนะ
ครับ ก็
<chuckles>
มันเขาเรียกว่าอะไร FIVB เขาทำอะไรต่อไม่ได้อะครับเนื่องจากว่าทางบิสเตียเขาเลือกที่จะเบรกตัวเองอะ
หยุดไปเลย
มันทำอะไรไม่ได้อะครับ
ก็เลยสาวไม่ได้เลยเวียดนามก็ยังได้สิทธิ์เข้าร่วมชิงแชมป์เอเชียอยู่แต่ไม่เป็นไรมองข้ามเรื่องนี้ไปส่วนไทยเราเนี่ยหลายคนงงว่าได้สิทธิ์อะไรเข้ามาแชมป์เก่า
ใช่ใช่ ครับ
แชมป์เก่าเมื่อครั้งที่ผ่านมาที่โคราชที่
2023ที่นครราชสีมา
ใช่ ใช่ ผมเนี่ยย้ำว่ารายการนี้โคตรสำคัญเพราะว่า แชมป์ของ การแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่จีนเนี่ย จะได้ไปเล่นโอลิมปิกอัตโนมัติเลย
ใช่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 
อันนี้คือแบบ
อันนี้สำคัญมาก
อันนี้สำคัญโคตรๆเพราะว่าโอ้โหแชมป์เป็นเขาเรียกว่าได้สิทธิ์ไปเลยและแชมป์เก่าก็คือไทยถูกป่ะ
ก็ จริงๆเหมือนชิงแชมป์เอเชียแล้วก็เป็นการ qualify โอลิมปิกของโซนเอเชียด้วย
แล้วใช่ถูกต้องถูกต้องได้เลย1ทีม
คือผมมองว่าเรื่องนี้ AVC เองอ่ะน่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเหมือนว่าไปทำข้อตกลงแล้วก็พูดคุยกับทาง Volleyballworld และคณะกรรมการโอลิมปิกอะว่าขอให้ได้ไปทีมหนึ่งเพราะไม่เช่นนั้นคือเราจะเห็นไปแชมป์ช่วงหลังชิงแชมป์เอเชียมันจะเป็นรายการที่ไม่มีค่าแล้วนะ จีนญี่ปุ่นไม่เอาแล้วนะ
ใช่ใช่
ฮะมันเหลือแค่ไทยที่จัดเต็มกับเกาหลี2ทีมนะกับเวียดนาม3ทีมนะ
ใช่ ครับ
คือจีนญี่ปุ่นใช้เป็นเวทีทดลองเด็กเลยอ่ะ คือเขาพยายามสร้าง
เออ
ความอยากเล่นของชาติใหญ่ๆให้รายการมันดูสนุกขึ้นมาหน่อยไม่รู้นะนี่ผมอาจจะคิดไปหลายแง่หลายมุมหน่อยในเรื่องของการ
อา
เอาไปเขาเรียกว่าอะไรเอาไป หาผู้สนับสนุนเองเนี่ยโอ้โหถ้าคุณเล่นอยู่ในรายการที่มีแต่เด็กทั้งรายการเลยของชาติยักษ์ใหญ่มันก็เหนื่อยนะเรื่องของการถ่ายทอดสดอะไรก็ตามนั่นนี่อะไรเงี้ยในการขายงานอ่ะ
อืม
นะครับ แต่ว่ามันก็ดูสมเหตุสมผลนะแชมป์ของแต่ละทวีปก็ควรจะได้ไปในรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ใช่
ของโลกถูกไหม
ถูกถูกถูกต้อง
นะฮะก็ดูสมเหตุสมผล
มันก็ทำให้การแข่งขันมันมีมนต์ขลังขึ้นไงนิกผมว่านะขลังมาก
แต่ ยังไม่จบนะ
อา
ถ้าจีนญี่ปุ่นดันเกิดนึกคึกขึ้นมาเนี่ยมองว่าสุดท้ายแล้วเขาสามารถที่จะเอาตัวเองอยู่ในแรงกิ้งที่ควรจะเป็นได้ยังส่งประมาณชุดมาสัก 70% มาอีกก็อันนี้ก็ไม่รู้จะแก้ไงแล้วก็เดี๋ยวดูใจเขาดูในปีหน้า แต่ผมว่าไม่อะผมว่าต้องเอาอะมัน
เออก็จริง
มันคือมันมีตั๋วโอลิมปิกแล้วคุณยังไม่รีบจัดการตัวเองให้เสร็จจะไปลุ้นเอาน้ำบ่อ2บ่อ3ผมว่าถ้าคิดอย่างนั้นเป็นวิธีคิดที่ไม่ถูกนะถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
แต่ถ้าคิดอย่างนี้เป็นข้อดีของประเทศไทยถ้าคิดไอ้วิธีที่ผมบอกอ่ะคือยังไม่ได้ก็มันเป็นไรอ่ะมีตั๋วก็ไม่เอาช่างมันฉันเอาชุด2มาฉันก็อาจจะชนะไทยได้เลย
ผมว่าทุกทีมอะเขาต้องเปลี่ยน mindset แล้วล่ะเขาคงไม่คิดแบบเดิมแล้วล่ะที่เอาชุด B ชุด C มาเล่นอะคือคงจัดเต็มอะถูกไหม
จริงๆชุด B ก็เอาไปเล่น U21 ซะเขา U21 เขาก็มีเวทีให้เด็กให้เล่นอยู่นะครับ
เออ เออเออเอออันนี้ผมว่ามันก็น่าสนใจแต่ว่ามันไม่ใช่แค่โควต้าแค่ไปโอลิมปิกอย่างเดียวนะนิ่งนะ
ครับ
อันดับ1-3การันตีไปเล่นชิงแชมป์โลกปี2027
อืม อืมครับ
โอ้โหคือก็ถึงบอกว่ารายการนี้แม่งโคตรแบบสำคัญล้ำลึกเลยนะ
คือไอชิงแชมป์โลกก็ยังไม่สำคัญหรอกพี่แชมป์คือยังไงก็ตามในมุมของจีนญี่ปุ่นนะเขาส่งชุดบีมาเขาก็เข้ารอบ4ทีมอยู่แล้ว นะครับ
อืม
ผมว่ายังดูแล้วไม่ได้เย้ายวนขนาดนั้น <laughs> ยังเฉยเฉย
<chuckles> ยังเฉยๆยังเฉยๆกับ
เฉยเฉยแล้วยิ่งชิงแชมป์โลกมีสาม แล้วยิ่งชิงแชมป์โลกมี32ทีมอ่ะพี่แชมป์ ต่อให้เขากระเด็นตกรอบ8ยังไง
เออมันก็จริงมันก็จริงใช่
เขาก็ไม่หลุดอยู่ดีในชิงแชมป์โลกอ่ะ
แต่กับเรามันดูสำคัญทุกจุดเลยนะ
ใช่ใช่กับเรามันก็สำคัญไปหมดแหละครับตอนนี้แม้กระทั่งซีเกม
ถูกไหม เออใช่ผมก็เลยจะคุยกับคุณเรื่องซีเกมแบบนี้ซีเกมอ่ะ
<laughs>
แทบจะ เรียกว่าเรียกอะไรอะเบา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 หย่อยเลย ว่าตอนเนี้ย ทั้งสิทธิ์ชิงแชมป์เอเชียที่ จริงๆคู่ชิงซีเกมจะได้สิทธิ์เนี่ย หลายฝ่ายก็คาดว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นไทยกับเวียดนามเข้าชิงถูกไหม
ครับ
ซึ่งพอไทยกับเวียดนามได้สิทธิ์ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายไปแล้วเนี่ย ภารกิจมันก็จะไปตกหนักกับทีมอันดับ3-4อันนี้ผมวิเคราะห์เบื้องต้นก่อนนะผมว่าน่าจะเป็นไทยกับเวียดนามเข้าชิงแหละ
อือฮึ
ก็จะกลายว่า
อืม
สิ่งที่หลายคนเป็นกังวลอะไรเงี้ยมันก็จะปลดระวางไปผมก็เลยมองว่าซีเกมครั้งเนี้ย แล้วด้วยสถานการณ์ด้วยในยุคใหม่ที่โอ้โหเดี๋ยวเดือนตุลาคมนี้สาวไทยของเราหลายคนก็จะเริ่มออกสตาร์ทในลีกอาชีพต่างประเทศแล้วเนี่ย
ครับผม
ผมยังมองไม่ออกเลยว่าเราจะรวมตัวได้เต็มระบบจริงหรือเปล่าหรือเราอาจจะผสมชุด U23 ใช่ไหม U21 หรือ U23 นะ
ก็ U23 มันไม่มีแล้วครับมันก็อาจจะเป็น U21 กับกลุ่มผู้เล่นชุดใหญ่ที่เป็นตัวสำรอง
อ่า เออ ใช่ หรือจะจัดเต็มอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ คุณน่าจะหาคำตอบได้ดีกว่าผมอะคิดว่าจะเป็นชุดใหญ่ไหมคิดว่าเราจะ
คือ
service แฟนๆไหมเพื่อเป็นโบนัส ในช่วงชิงแชมป์โลก
มันไม่มีคำว่า
ให้แบบเฮ้ย
service หรอกครับมันไม่มีคำว่า service หรอกครับมันก็มีแต่ว่า ฉันจะเอาแชมป์
<laughs> เฮ้ย
ไม่ครับว่าฉันจะเอาแชมป์
ผมมองผมไม่ได้มองแบบคุณนะผมมองว่าเป็น service เพราะว่าตอนเนี้ย
ไม่มี service ไม่
service หนึ่งที่ สมาคมน่าตอบแทน แรงใจแรงเชียร์ของแฟนๆวอลเลย์บอลที่โอ้โหฟังชื่อเสียงมาก Impact หนักมากนัดชิงชนะเลิศในสนามแตกรอบรองสนามแตกเนี่ย
ครับ
เฮ้ยคุณเป็นเจ้าภาพซีเกมด้วยเนี่ย service หน่อยอยากเห็นสาวไทยชุดใหญ่เป็นแชมป์ซีเกมในบ้าน ครั้งล่าสุด
ผม
ที่โคราชนะ
ว่าเขาเห็นกันมาจนเบื่อแล้วล่ะ ซีเกม
ไม่แต่ว่า ปกติ feel ในบ้านไงซีเกมแชมป์ซีเกมในบ้านไง
เอ๊ะเราไม่ได้จัดซีเกมในบ้านมากี่ปีแล้วฮะเนี่ย
โคราชนู่นเลย
นานมากแล้วนะ ผมรู้สึกว่ามัน
ตั้งแต่ปี
นานแล้วเดี๋ยวย้อนไล่ย้อนดูหน่อย
2009นู่นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
นะฮะ
ที่โคราช
เวียดนาม2009ถ้าเมืองไทยก็นครราชสีมา2007
เห็นไหม
กี่ปีแล้ววะ
คุณคิดดูมันกี่ปีอะ
18ปี
18 ปีนี่คือ service หนึ่งที่ผมคิดว่าสมาคมอ่ะ
ครับ
น่าจะต้องเอาอกเอาใจหน่อยว่าโอ้โหไอ้ได้แชมป์ที่อื่นมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าได้แชมป์ในไทยด้วยแล้วก็คุณอย่าลืมนะว่า
ไม่
แข่งซีเกมในบ้านเนี่ยผมว่าน่าจะปักหลักอยู่ที่ indoor ก็จะเป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่น่าจะทำให้คนไทยอ่ะได้มาสัมผัสอะไรหน่อยแต่ว่าปกติเราก็จะดูซีวีลีกใช่ป่ะแต่ซีวีลีกมัน
เอ ครับ ครับ
service มันก็ กี่เกมอ่ะ3เกม ใช่ไหม
3เกมซีวีอีก 3 เกม
3 เกม ซีเกมเนี่ยก็ประมาณสักกี่เกมอ่ะ
ซีเกมก็ต้องดูทีมที่เข้าแข่งขันนะถ้ามันมีแค่6ทีมเนี่ยรอบแรกก็2นัดรอบรองนัดหนึ่งก็ได้4เกม มันต้องดูอ่ะพี่แชมป์ว่ามันมีทีมเข้ากี่ทีมมันเคยมีปีที่
อืม
จะไม่ได้แข่งก็มีนะครับวอลเลย์บอลหญิงอ่ะต้องไปขอร้องให้ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นมาเลมั้งช่วยส่งหน่อยอะไรเงี้ยให้มันเกิดการแข่งขันได้อ่ะเพราะถ้ามีแค่ 3ชาติเนี่ยแข่งไม่ได้นะครับมันการันตีเหรียญเกินไปนะฮะ
อืม อืม
ก็ถ้ามัน4ทีมก็เคยมีก็ใช้ระบบพบกันหมดก็ได้ดู3เกม
อืม
มันไม่เยอะครับวอลเลย์บอลหญิงในซีเกมแต่อย่างน้อยๆปีนี้มันก็การันตีแล้วไงว่าเวียดนามเขาส่งแน่นะครับอินโดนีเซียอินโดนีก็ลูกผีทุกคนจะส่งหรือเปล่าวะฟิลิปปินส์เนี่ยผมว่าส่งแน่นะครับฟิลิปปินส์อาจจะมีแค่ชาติจากซีวีลีกด้วยนะ
เนี่ย <chuckles> เออ ก็เขา
ที่เหลือยากอ่ะใช่
ใช่ ไหม เออ
สิงคโปร์จะส่งไหมอ่ะก็เคยส่งแล้วก็เลิกไป
ผม แต่มันก็อย่างงี้นิกคือมันก็จะพ่วงไปถึง10ด้วยไงเพราะว่าไทยกับเวียดนามไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีชาติหนึ่งที่เฮ้ยแหมได้สิทธิ์ไปชิงแชมป์เอเชียเว้ยไม่ได้โผล่หน้าไปเอเชียนานแล้วอะไรเงี้ยก็มีโอกาส
นะ ครับ
เออแต่ใครจะมองว่าเป็น
คือ
service ก็ service นะคุณนิกมองว่าเป็นไงนะมองว่าอยากได้แชมป์ใช่ป่ะต้องได้แชมป์
ก็ คือมัน ผมว่าไอ้เรื่อง service ไม่ได้อยู่ใน สิ่งที่ทาง ผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันนะผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันน่าจะมองไปที่การคว้าแชมป์ให้ได้สถานเดียวมากกว่านะครับแต่ว่าไอ้เรื่องของข้อจำกัดของผู้เล่นเนี่ย
อ๋อ
ผมไม่รู้ว่าเขาตกลงกันเอาไว้ยังไงกับกลุ่มนักกีฬาที่อยู่ญี่ปุ่นอยู่ที่เกาหลีแล้วก็ สหรัฐรวมถึงตุรกีของสถิภาพรแล้วก็ ทุกคนนะที่ออกไปเล่นต่างประเทศเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ฤดูกาลนะเดินทางแล้วนะครับ
กลุ่มอเมริกาเนี่ย เท่าที่ผมเข้าใจอ่ะAU Pro ที่คุณนิกจะไปบรรยายเนี่ย มันน่าจะจบประมาณ
คุณด้วย
สักไปปลายพฤศจิกา เพราะว่าลีกอเมริกาจะเปิดจริงจังก็เดือนมกรา อันนี้ที่ผมเข้าใจนะ
อันนี้ก็โอเค อันนี้ก็
อันนี้โอเค
น่าจะมาวันนั้นก็ลืมถามพรพันธ์ว่าจะมาเล่นซีเกมไหม
แต่ ที่น่าห่วงอาจจะเป็นเกาหลี
ไอเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยนะถ้ามัน
เกาหลีเนี่ยไม่ ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีรายการวอลเลย์บอลถ้วยนิก เอ็มเพอเรอร์
แล้วเขาไม่ใช้เหรอครับ Emperor เนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าเนี่ยมันคุยได้ไงผมเห็นเคสโฟทีก็ไปเขาเรียกว่าสูถีสูถอ
ไม่ผม
ครับ
ว่ามันอยู่ที่นักกีฬาที่จะเอามาเนี่ยมันเป็น key man ของเขาหรือเปล่าอย่างถ้าคุณจะไปเอาบุ๋มบิ่มมาอย่างเงี้ยปีที่แล้วเขาได้แชมป์ก็เพราะบุ๋มบิ่มนะเขาจะให้เหรอครับ
โอ้โห ก็ใช่ไงก็ใช่ไงก็ใช่ไงเอออันนี้แหละ
อย่างอารันมาเล่อย่างเงี้ย
แต่ผมก็ไม่ได้เครียดนะอันนี้ไม่ได้เครียดว่าต้องชุดใหญ่นะก็เครียดเรื่องเดียวเอาเหรียญทองอย่างเดียว แต่ถ้ามาตรฐานผมว่ามัน
อารันมาเล่ อา
ไม่มีตู้เย็นของเวียดนามผมว่าเราได้อะ
รันมาเล่ ก็ไม่ได้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงอะครับที่จะ
เออ เออถือว่า
ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวก็โกรธกันอีกนะครับคือ
เออ
จริงๆอะ มันก็บังคับแชมป์ ทุกรายการแหละที่เป็นภูมิภาคอาเซียนอะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับคือเมื่อก่อนบังคับแชมป์ไม่พอต้องสวยด้วยต้อง 3-0 บ้างเต็มที่ทั้งทัวร์นาเมนต์เสียได้เซตนึงก็เต็มจะกลืนแล้วหลังๆนี่ไม่ต้องสวยแล้วเอาตัวรอดให้ได้เป็นแชมป์พอ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ
เออ เออเห็นไหม
นะฮะก็
ก็นี่แหละ
ต้องดูอะแต่ผมว่าตัวไทยลีกอะเพียงพอมัน คือผมว่า เราควรมองไปข้างหน้าได้แล้วอะในมุมของผมอะมัน ไม่รู้อะผมดูแนวทางการทำทีมของชาติอื่นอะทำไมเขาถึงทำได้อะนะฮะทุกทีมเลยอะทำไมเรา จะกี่รายการปีนึงเนี่ยปีนี้มีตั้ง4รายการเนี่ยเราก็ยังเลือกใช้ผู้เล่นอยู่ชุดเดียวนะฮะแม้กระทั่งซีวีลีกเราก็ยังไม่กล้าที่จะพักอะคือแพ้ก็แพ้ ในมุมอะผมว่าแต่พอเนี่ยดูไปไงครับซีวีลีกเรากลายเป็นว่าเราเอาชุดใหญ่ไฟกระพริบไป
อา
เราก็ไม่ได้แชมป์มันก็ยิ่งหนักกว่าเดิมอ่ะคือผมว่าบางรายการอ่ะมันก็เป็นรายการที่ ก็ควรจะ มองพยายามที่จะมองนอกกรอบบ้างได้แล้วอ่ะนักกีฬาเราก็ไม่ได้ว่าไม่มีเลยอ่ะนะฮะทุกคนก็รอโอกาสอ่ะแต่มันก็อยู่ที่
เออ
การบริหารจัดการนะครับ ก็ไม่รู้อ่ะอันนี้พูดอะไรออกไปมันก็ต้องดูว่าทางสมาคมกับทีมงานเองเขามองเรื่องนี้อย่างไรอ่ะอย่างรายการหลักของ
เออ
FIVB คุณก็ใช้ไปชุดเต็มมันก็บังคับใช้ซีวีลีกมีทั้ง2สนาม
ครับ
ก็ชุดใหญ่ไปสักสนามนึงอ่ะอีกสักสนามนึงอีกยิ่งปีนี้ผมยิ่งผิดหวังมากที่มันมี2สนามแล้วมันชนกับชิงแชมป์โลกแท้ๆทำไมถึงไม่เลือกที่จะ ให้ผู้เล่นในแคมป์ที่เรียกมาตั้ง30คนเนี่ย ไปผสมผสานบ้างนะฮะ
อืมอืม
อันนี้เหลือซีเกมอีกอันนึงซีเกมอย่างเงี้ยเนี่ยคือ ผมพูดตรงนี้ ถ้าผมเป็นโค้ชนะครับถ้าผมเป็นโค้ชแล้วผมไม่ได้มีใบสั่งอะไรเลยนะไม่ได้มีว่าต้องมาเกรงใจ
ครับ
คนนั้นคนนี้เกรงใจเจ้านั้นเจ้านี้นะถ้าผมเป็นโค้ชนะ ผม จะใช้เท่าที่ใช้ได้สำหรับชุดตัวจริงใครที
อืม่
ว่างจริงๆมาส่วนใครที่เขากำลังดำเนินการแข่งขันอยู่ในลีกอาชีพของเขาผมไม่เอาเลยผมบอกเลยนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยผมจะใช้ตัวจากไทยแลนด์ลีก
อืม อืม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 
ใน มุมถ้าผมเป็นโค้ชนะแต่มันเกิดขึ้นหรือเปล่านี้อันนี้ก็ไม่รู้แต่
อืม
ต้องหมายเหตุนิดนึงคือไม่มีใบสั่งและการบังคับมาว่าต้องเกรงใจใครคนนั้นคนนี้หรือต้องตามใจใครถ้าตัดสินใจได้แต่ถ้ามันมีหมายเหตุออกมาว่ามันไม่ได้หรอกเดี๋ยว
อืม
เจ้านั้นเจ้านี้เขาไม่โอเคอะไรก็ต้องว่าไปตามนั้น แต่เรื่องของในแง่ของผลการแข่งขันเนี่ยถ้าผมเป็นโค้ชผม
ครับ
ไม่รู้สึกว่า จะต้องกังวลอะไรถ้ามันมีแค่ในเรื่องของผลการแข่งขันอย่างเดียวคือถ้าเราทำไม่ได้ เราพาทีมไม่ประสบความสำเร็จเราก็รับผิดชอบไปแค่นั้น นะครับ
อืม
เพราะว่าผมมองว่าเนี่ย
อืม
ถ้ารายการภูมิภาคคุณยังไม่กล้าใช้อ่ะคุณยังไม่กล้าเปิดโอกาสให้กับนักกีฬาที่ เป็นนักกีฬาที่เข้ามาฝึกซ้อมแล้วก็รอโอกาสมาตลอดเนี่ย ก็ไม่มีรายการอะไรให้เขาเล่นแล้วอ่ะ นะครับ
อืมอืม
แล้วซีเกมเองก็ไม่ได้อยู่ในปฏิทินของ
นี่แค่ อา
FIVB แล้วก็ AVC อ่ะ
ไม่ได้คะแนน ranking นะอันนี้ย้ำนะไม่ได้คะแนน ranking สะสมโลก
ใช่ไม่ได้อยู่ในปฏิทินของทั้งวอลเลย์บอลโลกแล้วก็วอลเลย์บอลเอเชียไม่ให้เล่นรายการนี้แล้วจะให้เล่นรายการไหนมันยังมีนักกีฬาวอลเลย์บอลฝีมือดีๆที่อยู่ในไทยลีกหรือว่า อยู่ในทีม squad นี้แล้วเป็นผู้เล่นที่ยังไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นใน3รายการที่ผ่านมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเยอะมาก นะฮะ
ใช่ใช่แล้วมันก็ยังมีเรื่องสิทธิ์เราก็ไม่ต้องไปเครียด
อันนี้ในมุมของผมคนเดียวนะ ผมคนเดียวนะก็ย้ำก่อน
สิทธิ์ชิงแชมป์เอ
ว่าผมคนเดียวผมคนเดียวผมคนเดียวนะ
อา อา เรื่องสิทธิ์ชิงแชมป์เอเชียก็ไม่ต้องเครียดเพราะได้ไปแล้วด้วยเออ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถูกๆแต่แล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายนิดหนึ่ง VNL ปี2026นี้ก็น่าจับตามองมีตกชั้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็
ครับผม
เดี๋ยวไทยเราจะเป็นเจ้าภาพสักสนามหนึ่งน่าจะได้อานิสงส์
ใคร ใครขึ้นมายูเครนใช่ไหมสรุป
ยูเครน
อ๋อโอเคยูเครนขึ้นมาแทนเกาหลีใต้
ใช่ยูเครนขึ้นมาแทนเกาหลีใต้เดี๋ยวมาว่ากันเดี๋ยวมาเจาะลึกกันนะครับอัปเดตวอลเลย์บอลช่วงนี้เอาแบบสบายๆชิลๆหน่อยหลังจากที่ผ่านศึกหนัก
ก็ ครับ ยั งทำอยู่ใช่ไหมเดือนนี้ยังทำอยู่ไหมวอลเลย์บอลอัปเดตอะไรครับโอเคโอเค
ยังทำอยู่ ทำแค่อัปเดตแล้วก็เกาะติดสถานการณ์ไปเพราะว่า
เออ เออเออ
โอ้โฮถือว่าเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ VNL เริ่มต้นมาเนี่ยกี่เดือน3เดือนได้ไหม
มิถุนา
3เดือนเนาะ เออ3เดือนที่เราลุยกันมาแล้วก็
เข้าเดือนที่สี่แล้ว
ใช่ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์แล้วกันที่ให้แฟนๆที่ติดตามวอลเลย์บอลได้เกาะติดสถานการณ์มีอะไรก็จะมา
อืม ครับ
พูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับนะ
ครับ
และนี่ก็คือ นะครับอัปเดตวอลเลย์บอลนะครับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมและคุณนิกลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ